สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับวาดการ์ตูนกันเถอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวาดเป็นการ์ตูนเด็กผู้ชายที่ มีลักษณะ คล้ายๆกับการ์ตูนเบ็นเท็นที่เด็กๆชอบนะครับ ก็คือเราจะไม่วาดเหมือนเลยเพราะว่ามันอาจจะยาก เราจะมา ลดลดตัดทอนลงให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการ์ตูนเบ็นเท็น วาดหน้านะครับ อาจจะ ต่างจากคลิปก่อนๆตรงที่ ไม่ใช่ตัว U นะครับ เพราะว่า ตัวละครเบ็นเท็นนี้จะ คางแหลมนิดนึง แล้วก็หน้าดูมีแก้ม นะครับ แล้วก็มีหูนะครับ เสร็จแล้วก็วาดทรงผม การ์ตูนเบ็นเท็นจะผมยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็ตา จะเป็นแบบลักษณะมีเปลือกตา มีขอบตาบนนะครับ แล้วก็ขอบตาล่าง ส่วนตรงนี้จะเป็นตาดำนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ระบายดำทั้งหมด แล้วก็มีคิ้วนะครับ คิ้วก็พยายามวาดนะครับ อาจจะโดนผมบัง ไปนิดนึง แล้วก็จมูก ปากนะครับ กว้างนิดนึงนะครับ สำหรับตัวการ์ตูน ลักษณะของเบ็นเท็น แล้วก็มีคอยาวออกมา วาดในส่วนของตัวนะครับ คอเสื้อของเบ็นเท็นจะเป็นโค้งๆ เป็นเสื้อคอกลมนะครับ เบ็นเท็นจะไม่เอาเสื้อเข้าในกางเกง ถ้าเป็นน้องๆนักเรียน ไม่เอาเสื้อเข้าในกางเกงอาจจะโดนคุณครูดุนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงขายาว ครับ เสร็จแล้วก็รองเท้า รองเท้าเบ็นเท็นจะเป็นรองเท้าใหญ่ๆนะครับ ลองวาดตามนะครับ โค้งโค้ง โค้งมา แล้วก็โค้งกลับไปนะครับ คล้ายๆถั่ว แต่ว่าตัดตรงท้ายลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงมาให้เป็นเหมือนพื้นรองเท้านะครับ แขนเสื้อ เสื้อของ ตัวเบ็นเท็นจะเป็นเสื้อแขนสั้น เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับ ทีนี้เสื้อก็จะมีลายด้วย ใส่ลายเสื้อไปก่อน ต่อไปก็จะเป็นแขนนะครับ เขาจะวิ่ง แล้วก็มือวิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวิ่ง ลักษณะนี้หันหัวแม่มือออกมาหา หาคนดู ทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยครับ ตัวละครตัวการ์ตูนที่คล้ายๆกับเบ็นเท็น โอ้ ลืมไปอย่างหนึ่งครับ เป็นสิ่งที่ไม่น่าลืมสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับตัวการ์ตูนเบ็นเท็นก็คือ นาฬิกา ลืมวาดไปได้ยังไง ใส่นาฬิกาให้ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ดินสอวาดก็อาจจะลบแล้วก็วาดใหม่ให้ ดีๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วาดยากนิดนึง แต่ว่า ถ้าลองพยายามอาจจะ สำเร็จนะครับ ลองดูนะครับ การวาดรูปอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ถ้าขยันฝึกก็จะสามารถวาดได้เก่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ